แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้อยู่กับผมนิสิตศพนะครับก็วันนี้ครับเรามาอยู่กันในเกม RUST นะคุณผู้ชม ซึ่งเกมนี้นะครับผมซื้อ skin ไว้เกือบ 100,000 บาทนะครับจริงๆเนี่ยราคามันเป็นแสนแล้วนะเว้ยแต่ว่าราคามันตกลงมานะครับ แล้วนะครับวันนี้นะครับผมจะมาเล่น AK Glory นะคุณผู้ชม AK Glory เนี่ย ราคาตลาดตอนนี้นะครับอยู่ที่ 10,000 บาทนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมารีวิว AK Glory กันนะครับแล้วก็ เราจะมารีวิว MP5 กันด้วยนะครับMP5 Gamo หรือเปล่า Military นะครับ Gamo MP5 นะราคาอยู่ที่ 9,800 นะคุณผู้ชม แล้วก็มีAlien Red นะครับเมื่อก่อนเนี่ยราคาประมาณ 7-8 พันนะแต่ว่าตอนนี้ราคาตกลงมาเหลือแค่ 5,000 นะเดี๋ยวไปลองยิง AK ที่มันแพงที่สุดในเกมกันสักหน่อยดีกว่านะ มันจะเป็นยังไงวะ มันจะคมขึ้นไหมก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวลอง กดเข้าเกมเลยครับคุณผู้ชม ไม่ได้เล่น RUST มาอย่างนานนะครับไอที่เข้าเกมไปเนี่ยคือ เข้าไปเล่นแค่นิดๆหน่อยๆนะ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม RUST แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปลอง ยิง AK แพงๆสักหน่อยแล้วกันนะไม่รู้ว่า จะมีเซิร์ฟเวอร์ให้เราเล่นไหม นี่แล้วกันนะเป็น Battlefield นะครับ มินิอิมอะไรวะเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเอาเป็นอันนี้แล้วกัน สัก เซิร์ฟนี้ connect ได้ไหมวะ โอเคเรากำลังทำการเชื่อมต่อเกมนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมรอสักครู่หนึ่งนะครับ มา คอมผมเนี่ยน่าจะแรงอยู่นะ ขี้โม้ไปงั้นแหละ <laughs> มา ไม่รู้ว่า AK ราคาเป็นหมื่นเนี่ยมันทำให้เราแบบ ยิงแม่นขึ้นไหมนะผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ใคร ที่เคยเล่น AK เป็นหมื่นเนี่ยก็ลองแนะนำมาได้นะโอ้โห skin ยังไม่โหลดนะครับแป๊บนึงนะ มีให้เปลี่ยน skin ไหม ไม่มีว่ะเรา craft โต๊ะเปลี่ยนเองเลยนะครับเดี๋ยวอันดับแรกนะเราจะเอา เดี๋ยวโต๊ะ ไม่ได้เล่นนานนะครับอัปเดตมาอย่างเยอะเลยนะคุณผู้ชม วางได้ไหม เฮ้ยวางได้ทำไม skin ไม่โหลดวะ อ่ะ อันนี้เป็นกอรี่นะครับปึ๊บ เดี๋ยวก่อนนะ skin ยังไม่มาครับ ยังไง อุ้ยไม่รู้ว่าเสียงมันจะสะท้อนไหมนะคุณผู้ชมเพราะว่าผมเนี่ยเล่นลำโพงอยู่นะครับ โหแม่งเสียง raid บ้านเต็มเลยนะเฮ้ยอะไรมาแล้ว skin มันค่อยๆโหลดมานะครับ เนื่องจากโหลดเข้าเกมไวเกิน เดี๋ยว กดตัวอะไรแบบดูปืนนะ ผมจำไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับตัว N นะคุณผู้ชม ตัว N เอาไว้ดูปืนนะครับว่าแบบ ปืนเรา skin เป็นยังไงนะ แต่ตอนเนี้ยมันยังไม่โหลดเลยว่ะ เฮ้ย โอเคเราลองเดินเล่นดูก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวรอ skin มันโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ ก็นี่ไงกอรี่มาแล้วคุณผู้ชม โอ้โห นี่นะครับ skin กอรี่ AK ราคา 10,000 บาท เพื่ออะไรครับไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าสมัยก่อนผมก็เติมเกม RUST ดุนะครับเราเล่นมาต้อง 4,000 ชั่วโมงนะเห็นไหม นี่ก็เป็น skin กอรี่นะครับ แบบลอง ยิงมันก็เหมือนกันหมดแหละคุณผู้ชมมันเป็นแค่ skin นะ นั่นข้างหน้านี่เขากำลัง raid บ้านกันอยู่นะครับ ทำอะไรวะ เฮ้ย โอ้ลองมือหน่อย กูยิงลมคมกริบคุณผู้ชม อ่ะ skin กอรี่ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่ เสียงอะไรก็ไม่ได้เปลี่ยนอยู่แล้ว <laughs> เสียงปืนมันก็เหมือนกันหมดนะครับ นี่ไม่เล่นนานก็คงยิงใครไม่ตายครับตอนนี้ บอกเลยว่า ผมเนี่ยกลายเป็นไก่ตัวหนึ่งแล้วว่าตอนเนี้ย เมื่อก่อนนะยังพอยิงได้บ้างนะคุณผู้ชมแบบไม่ถึงกับกากเกินไปนะ มันมีตัวเลขบอกด้วยเหรอเดี๋ยวนี้ นี่หรือว่าเป็นมอสวะผมไม่แน่ใจนะ แบบมันยิงขึ้นแล้วมันมีตัวเลขด้วยอ่ะ โหนั้นยิงด้วยกระสุนดำนะครับมันจะดังป้องปังป้องปังนะคุณผู้ชม นี่ก็เป็น sniper นะครับ โอเค AK ก็ประมาณนี้เนาะ มันไม่มีคนมาใกล้นะครับระยะนี้ผมยิงใครไม่ตายหรอกครับ มีคนอยู่บนหอตัวหนึ่งเว้ย เราอาจจะยิงตอบมันได้อยู่นะ โอ้ เฮ้ยผมว่าเราไปลองเอากอรี่นะครับไปยิงคนสักคนหนึ่งแล้วกันนะคุณผู้ชมไม่รู้จะยิงได้หรือเปล่านะครับ โอ้ยสเปรย์ไปอย่างไกลโคตรไกลนะครับ เฮ้ย โห ยิงโคตรยากเขาโบกมือมาว่ะ โบกมือเลยเฮ้ยโบกมือเลยเฮ้ย ไอ้เหี้ยยิงไม่ตายผู้ชมหุ้ย แป๊บนึงนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่ได้เล่นนานนะ เชี่ยอะไรวะ งงไปหมดแล้ว มันยิงมาได้ไงวะ โอ้ไม่ตายเหรอวะ เฮ้ยชุบ ไหนวะ เอื้อ โอเคคุณผู้ชมอย่าไปสนใจไก่อย่างผมเลยนะครับไปเราไปดู AK Alien Red ดีกว่าครับ มา เกิดข้างเตียงเลยนะครับคุณผู้ชม ปึ๊บ อ้าว วางไอ้นี่ไว้ไหนวะ เดี๋ยวนะครับโต๊ะเปลี่ยน skin นะครับ skin ต่อไปเนี่ยเป็น AK Alien Red นะคุณผู้ชม นี่นะครับ ราคา 5,000 บาทนะครับ นี่ โอ้โห โคตรเท่ มันเท่ตรงไหน <laughs> เฮ้ย 5,000 บาทนะครับคุณผู้ชม skin นี้ ไม่ธรรมดานะ เดี๋ยวลองยิงดูหน่อยแล้วกันครับ เวลาลั่นเนี่ย เวลาเล็งเนี่ยมันจะถ้าเราถอด scope ออกเนี่ย มันก็จะเห็นเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ เป้าข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นสีแดงนะ เป้าเป็นสีแดงนะครับ เวลาเมื่อก่อนเนี่ยที่มันแพงอ่ะ เพราะว่า skin ที่มันด้านหน้าที่เป็นเป้าแดงเนี่ยคุณผู้ชมมันไม่ค่อยมีนะครับ แบบ มันน้อยอ่ะ Alien Red มันน่าจะเป็น skin แรกๆนะครับที่ทำเป็นเป้าแดงมานะ แล้วคนเขาชอบบอกว่า Alien Red เนี่ยเวลามันยิงเนี่ยมันจะแบบเป้าแดงมันเห็นคนง่ายอะไรเงี้ย อย่างเงี้ย ก็แล้วแต่คนชอบนะ แต่แรกๆมันก็แบบ มันบูมเพราะว่าเป้าแดงเลยคุณผู้ชม ต้นเหตุของมันเนี่ย แล้วก็ระดับ skin ของมันก็ประมาณนี้นะครับ เรื่องสีนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ใช้ได้นะครับ ถามว่ามันสวยกว่า skin อื่นๆไหมก็ ไม่รู้นะ แล้วแต่ความชอบนะ แต่ว่าถ้าถือไปเล่นเนี่ย ถือ Glory หรือว่า Alien Red ไปเนี่ย คือคุณจะดูหล่อเท่ทันทีครับในเกม RUST อะถ้าคุณแบบไปอยู่ตี้ไหนนะ แล้วแบบคุณมี AK กระบอกละหมื่นในทีมอะคุณผู้ชม เนี่ย ตี้คุณจะแบบแม่งดูหล่อดูรวยขึ้นมาทันทีอะครับ ขอแค่คุณแค่ ถือ Glory AK อะครับ เดินยิงพร้อมกับ ชุดเขียวนะครับ ที่แบบเซ็ตแล้วประมาณหมื่นนิดๆเนาะเดี๋ยวผมว่าแต่ว่าผมขายไปแล้วนะคุณผู้ชมมีน้องๆเขาขอซื้อไปแล้วเราไม่ได้เล่นไงเราก็เลยขายทิ้งไปแล้วอ่ะ ก็ Glory กับ Alien Red ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปดู MP5 ที่แพง อันดับ2ของเกมแล้วกัน เพราะว่า MP5 เนี่ยมัน มีปืนที่มันแพงกว่านี้นะครับ skin ที่มัน4-5 หมื่นอะนะ จะบอกว่าแพงที่สุดในเกมก็ไม่ได้นะ MP5 เนี่ยมันมี skin ที่แพงกว่านี้นะ แต่ว่าอันเนี้ยมันก็ ค่อนข้างที่จะสวยอยู่นะ ผมว่ามันดูแบบเป็นเหมือนทหารนะ อ้าว ไม่มีกระสุนแล้วยิงให้ดูไม่ได้นะครับแบบนี้ นี่นะก็ MP5 ลายทหารเนี่ยมันจะประมาณนี้เลยนะคุณผู้ชม เห็นไหม ผมว่ามันก็ดูเท่ดีนะครับ ว่าจะยิงให้ดูนะ แต่ว่า เราไม่มี gunpowder นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราก่อนจะปิดคลิปเนี่ย ผมขอไปโชว์ความโหดสักหน่อยแล้วกันนะ <laughs> ไอ้ห่าเอ้ย ไม่ได้เล่นมานานมากนะครับพุ่งตรงนะ ไม่ได้ตอแหลเนี่ย มาเดี๋ยวรอดูความโหดของนิด10 ศพนะครับ เมื่อก่อน skill ปากเราเนี่ยที่1นะในเกม RUST นะครับ นี่นะ ปั๊บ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 โอ้ยเฮียไม่โดนสักเม็ด มาเด้มินมาเด้ ขอระยะใกล้หน่อยได้ไหมระยะไกลไม่ไหวจริงๆครับ ขนาดใกล้ๆยังจะสู้ใครไม่ค่อยจะได้ มา อ่ะเดี๋ยวเราขอเดินไปยิงคนสักคนหนึ่งแล้วกันนะคุณผู้ชม แบบปิดคลิปสวยๆนะยิงแบบเบิ้ลหัวอะไรอย่างงี้ เฮ้ย มาปะวะไม่มาว่ะ ก็ใครไม่เคยเล่นเกม RUST ก็ดูได้นะครับเกม RUST มันก็ประมาณนี้นะ โอ้โหแม่งแบบโคตรดีดอ่ะผมไม่ได้นานนะมันคุมปืนไม่เป็นนะ เชี่ยยิงไงมันแบบโหดๆเหมือนฝรั่งยิงวะคุณผู้ชม เฮียกูจะโดนกูหรือ AK กูจะแพ้ sniper เฮีย เฮ้ยอย่า โอ้โห ทำไมนี้10ศพมันกากจังวะคุณผู้ชม ดูแม่งยิงมันเอา snipe ยิงเรานะแต่อย่างว่าแหละที่ระยะไกลมันจะไปสู้ sniper ได้ไงวะใช่ไหม เราไม่ได้กากนะครับแต่ว่าปืนเราสู้ไม่ได้นะครับโอเคโอเค <laughs> โอเคแป๊บนึงผมขอสักตัวหนึ่งไปคุณผู้ชมก่อนปิดคลิปนะ แม่ง นี่มันเทพทูชัดๆนะครับคือมีดีแค่ skin นะเฮ้ย ระยะนี้นะครับไม่พลาดนะคุณผู้ชม ถึงจะยิงแบบ ไม่เข้าหัวเลยนะครับแต่ก็ยังพอยิงได้นะ เป็นไงโดน AK สเปรย์เข้าไปนะครับ มา กำลังเพลินไม่ได้เล่นนานนะครับคิดถึงบรรยากาศเก่าๆนะ เมื่อก่อนนี้แบบมีตี้ 7-8 คนนะครับเล่นทั้งวันนะไม่ทำงานนะครับเล่นแต่เกม RUST นี่แหละมาเดี๋ยวขอไป อยากล้างแค้นในพวกนี้ว่ะแม่งยิงผมตาย2รอบแล้ว เดี๋ยวก่อนเราต้องอ้อมนะคุณผู้ชมการเล่นเกม RUST นะครับเราต้องพยายามอย่าให้ศัตรูเนี่ยเห็นตัวเรานะครับเราต้องอ้อมนะคุณผู้ชมนี่ เอามุมบ้านนะครับมาบังเราไว้นะ มุมบ้านมาบังเราไว้ปุ๊บแล้วเราก็เข้าเลยครับตีเข้าไป เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ผมว่ามันน่าจะเป็นมอสนะ กำลังเด็ดบ้านเลยครับคุณผู้ชม จังหวะนี้แหละ เข้าไปปาดหมดบอกเลย เทียบบนหลังคาตัวหนึ่งครับ มันลงบนหลังคานะ ฮอตกเสียงอย่างลั่น โอ้มีคนยิงบ้องมาอีกอะไรวะเนี่ย โอ้โหเหี้ยเรียบร้อยไปคุณผู้ชมปิดคลิปบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ